วิธีสำรองข้อมูล LINE บริการ Keep สิ้นสุดการใช้งาน แตะที่แอป LINE แล้วให้เราแตะหน้าหลักไอคอนรูปบ้านซ้ายมือล่างสุด ให้เราแตะไอคอนบริการ Keep ตรงนี้นะครับ บริการ Keep จะสิ้นสุดการใช้งานวันที่ 28 สิงหาคมนี้นะครับ ให้เราแตะปิด ในคลิปจะเป็นการสำรองข้อมูลที่ฝากไว้บริการ Keep นะครับ แตะที่ดาวน์โหลดรูปและวิดีโอ ในตัวอย่างจะสำรองข้อมูลให้ดู 1 เดือนนะครับ ให้เราแตะเลือกทั้งหมด แตะดาวน์โหลด โปรดอย่าปิดหน้าจอนี้จนกว่าจะเสร็จสิ้นการดาวน์โหลดนะครับ แตะตกลง ถ้า LINE ทำการสำรองข้อมูลเสร็จแล้ว จะถูกเก็บไว้ที่อัลบั้มรูปภาพ หรือที่แกลเลอรี่นะครับทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ